ไปดูรัฐบาลคุณแพทองธารนะครับนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะเดินหน้าโครงการ 30 บาทรักษาทุกที่ครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นนโยบายที่จะแถลงต่อรัฐสภาในวันที่ 12 และ 13 กันยายนนี้นะครับแต่ว่าที่ผ่านมาถามว่าโครงการนี้ไปรอดยังไงบ้างก็บอกว่าทำได้ครับแต่ว่างบผู้ป่วยในถูกหั่นไปเรื่อยๆแถมทางฝากฝั่งของโรงพยาบาลที่ดำเนินการเองก็เบิกงบได้ไม่เต็มที่ด้วยครับ30 บาทรักษาทุกที่นำร่องมาตั้งแต่ 7 มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะครับและถ้าเป็นไปตามไทม์ไลน์หรือกำหนดเวลาของโครงการนี้สิ้นปีนี้จะครอบคลุมประชาชนใช้สิทธิ์บัตรทองได้ทั่วประเทศกรณีเจ็บป่วยเล็กน้อยก็เข้าไปรับการรักษาโดยใช้สิทธิ์ของสปสช.ได้นะครับแต่ถ้าอาการหนักต้องผ่าตัดรักษาหรือว่าต้องนอนโรงพยาบาลอันนี้ก็เพิ่มสิทธิ์ของสิทธิ์บัตรทองรักษาโรคยากๆเช่นโรคมะเร็งได้ด้วยนะครับแต่ปัญหาคือตอนนี้โรงพยาบาลหลายแห่งมีปัญหาการให้การรักษาไปแล้วแต่เบิกจากสปสช.คืนได้ไม่หมดครับ อย่างเช่นที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นเขาบอกว่าเอาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วถึงกรกฎาคมปีนี้ประมาณสัก10 เดือนเนี่ย บอกส่งค่ารักษาผู้ป่วยบัตรทองไป91 ล้านกว่าบาทแต่สปสช.จ่ายคืนมาจริงๆคือทำเรื่องเบิกได้เพียงแค่40
ค่ะ
ล้านบาทเท่านั้น
ไม่ถึงครึ่ง
อีก50 ล้านมันตกหายไปเพราะ
ค่ะ
เรื่องของสิทธิ์ต่างๆเรื่องของการเบิกแล้วมันไม่ตรงหมวดหมู่อะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นปัญหาครับทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีนครินทร์ก็เลยบอกว่าหากต้องเดินหน้าโครงการนี้สานต่อนโยบายเดิมเนี่ยก็ขอให้สนับสนุนงบให้เพียงพอ
ทีนี้ 20 ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าทางสปสช.จริงๆเขาได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นมาโดยตลอดนะคะอย่างล่าสุดก็คือต้องไปดูร่างกฎหมายงบปี 68 สปสช.ที่ได้งบเพิ่มนะคะกว่า 230,000 ล้านบาทคือเพิ่มขึ้นจากปี 67 ตั้ง 20,000 กว่าล้านบาทแต่งบเพิ่มขึ้นทุกปีก็จริงแต่ปัญหาเรื่องของการจ่ายเนี่ยก็ยังไม่พอจ่ายอยู่ดีทั้งที่การรักษาผู้ป่วยหนักนี่คือบริการหลักเป็นหัวใจหลักของสปสช.ด้วยซ้ำเมื่อไปดูแล้วนับวันยอดผู้ป่วยโรคภัยก็มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆรวมไปถึงภารกิจการยกระดับบริการสุขภาพก็เยอะขึ้นนโยบายของรัฐบาลเองก็ให้ความสำคัญเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชนทีมข่าวเราก็เลยไปถามเรื่องนี้ค่ะกับรองเลขาธิการของสปสช.ท่านก็มั่นใจนะคะท่านบอกว่าทั้งหมดนี้งบประมาณเอาอยู่ค่ะแล้วก็มั่นใจว่าจะไม่กระทบกับคุณภาพของการดูแลพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
แต่ในมุมของประธานชมรมโรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลทั่วไปนะครับคุณหมออนุกูลไทยฐานนันท์เขาบอกว่า30 บาทรักษาทุกที่ถ้าทำต่อทำได้ครับ
ค่ะ
แต่ต้องจัดการปัญหาการบริหารงบประมาณไม่ให้ไปกระทบสิทธิผู้ป่วยทุกส่วนด้วยนะครับถึงสปสช.และคนในระบบสาธารณสุขประเมินว่าโครงการ30 บาทรักษาทุกที่ไปต่อได้แน่ๆแต่ระหว่างทางเขาบอกว่าอาจจะเจอกับปัญหาการบริหารจัดการงบที่มันวนกลับมาแล้วก็เป็นปัญหาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกและอาจจะทำให้ประเด็นการร่วมจ่ายส่วนต่างจากกลุ่มคนที่มีกำลังเนี่ยถูกหยิบยกขึ้นมาเอามาถกกันอีกครั้งหนึ่งว่าสุดท้ายต้องฟรีหมดไหมหรือคนมีกำลังก็ควรจะต้องจ่ายกับภาครัฐไปด้วยนะครับ
ค่ะ